golike ไปที่ชอบ
โอ้ นี่ครับตอนเราอยู่ในงานของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ที่สนามช้างนะครับซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของปีแล้วนะครับแล้วก็ด้านหลังนี้กำลังจะมีพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในงานเขาจะมีอะไรกันบ้างแต่ ที่เด่นสุดตานั่นคือเจ้า Hilux Champ ที่เป็นรถ safety car นะครับสวยงามมากจริงแต่ว่าใครได้เห็นตัวรีวิวไปแล้วนะเราก็รีวิวไปแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตของ Toyota Gazoo Racing Motorsport สนามสุดท้ายกันดีกว่าครับ ครับเราจะพาไป grid walk เลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในงานของ Toyota Gazoo Racing Motorsport ครับแล้วก็ รถที่เป็น safety car นะก็คือตัว Hilux Champ นะครับซึ่งเราเห็นกันแล้วตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับคันนี้นะครับก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อเร็วๆนี้นะครับก็เดี๋ยวลองลองไปดูว่าบรรยากาศเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับงาน Toyota Gazoo Racing นะครับนี่ที่สนามช้างเลย อันนี้เป็น safety car นะครับแม็กเมิร์กเลนโซข้างในนี่ ข้างในนี่ให้ดูนี่เลยโอ้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับเอานำมาตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็ตอนนี้ใกล้จะเป็นพิธีเปิดนะครับของตัวงาน Toyota Racing Motorsport แล้วนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันอันนี้เป็นแบบว่าสดๆเลยนะอันนี้กำลังรอเอ่อพิธีเปิดอยู่นะครับแต่ก่อนเราจะพาไปที่พิธีเปิดนะครับเราจะพาไปดูตัวรถกันก่อนนะครับว่า มันจะมีรถอะไรกันบ้าง นะครับที่เราเห็นเลยตอนนี้ก็จะเป็นตัวยาริสนะครับนี่ตัวเลยตัวยาริสมี เอ ที นะครับ โห มีรถหลากหลายให้ดูกันนะครับรถที่มี ในงานนี้เลยอันนี้เป็นโหแต่ละคัน บรรยากาศนี่ grid walk นี่เต็มเหนียวเลย เราพาไปดูกันเลย สวยงาม นะครับ มีนักแข่งมีอ่าอันนี้ลูกเป็นลูกของลูกพี่พีทนะครับนี่ นะครับเราพาไปดูกันเร็วๆเลย อันนี้เป็นของรถของน้องปังปอน นะครับ โอ้โหงานนี้บอกเลย มีแต่ตัว เจ็บๆทั้งนั้นนะครับอันนี้จะเป็นตัวยาริสหมดเลยทั้งมีทั้งตัวโทนที่เป็น lady ก็มีนะครับแล้วก็ จะมีด้วยกันหลากหลายด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของทีมมาเชลนะครับซึ่งเดี๋ยวรถทั้งหมดเนี่ยก็จะมี การแข่งขันนะครับมีทั้งหมดในส่วนของตัวยาริสมี เอ ที แล้วก็มีในส่วนของตัว กระบะ นะครับ แล้วก็มีตัว อัลติสด้วยคือตัวแรงสุดแล้วนะครับในส่วน ของอัลติสอันนี้ก็จะเป็น บรรดา safety ทั้งหลายนะครับก็อันนี้จะเป็นพิธีเปิดนะครับรถทั้งหมดยังไม่ลงมาในตัว grid สักเท่าไหร่ นะครับโอ้นี่เลย ก็บางคันก็จะมีการตกแต่งนะครับเป็นแบบว่าลายสติกเกอร์น่ารักน่ารักนะครับหรือว่ามีสปอนเซอร์ที่เป็นแบบว่าดุดันนะครับมีหลากหลายรูปแบบนะสำหรับการแข่งขันตัว ยาริสนะครับนี่ ยาริส One Make Race นะครับก็คือเต็มเหนียวกันมาเลย และแต่ละคันก็จะมีโค้ชนะไม่ว่าจะเป็นพี่วัวณัฐวุฒินะครับจะมีนักแข่งหลากหลายมีเอสนาราศักดิ์ก็มีนะครับมีพี่พีทก็เป็นโค้ชเหมือนกันนะครับ มีแบบว่ารถด้วยกันหลากหลายมากนะครับสำหรับทีมแข่งนะครับก็จริงๆแล้วมันก็คือใช้งบในการแข่งขันเนี่ยเป็น One Make Race นะครับรถทุกคันเนี่ยจะมีความเท่าเทียมกันหมดครับสำหรับตัว One Make Race อยู่แล้วนี่คันนี้ก็จะแต่งแบบว่าเท่ๆหน่อยเลยเป็นไงโอ้โหแต่ละคันนี่สวยงามนะครับอันนี้ยังอยู่ใน grid walk นะครับแล้วก็ยังเป็นตัวยังไม่ยังไม่มีการเป็นพิธีเปิดนะครับเราก็เลยพามาดูกันแบบนี้ก่อนเลยนี่ครับท่านประธานก็จะมองเดินไปประมาณนี้เลยปึ๊บนี่นะครับสวยงามนะครับก็นี้นะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของตัวที่เป็นพิธีเปิดนะครับของ Toyota Gazoo Racing Motorsport นะครับนี่จะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรดาสื่อมวลชนนะครับที่จะมารอการทำข่าวในวันนี้ครับวันนี้บอกเลยว่าทางอากาศก็ดีนะครับแต่ว่าก็มีแดดอยู่บ้างนะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่ชอบนะครับปีหน้าเรามาว่ากันอีกทีนะครับสำหรับตัว Toyota Gazoo Racing
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ กับพิธีเปิดในรายการนี้ Toyota Gazoo Racing Motorsport สองพันยี่สิบสาม สนามสุดท้าย เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการแบ่ง นับถอยหลังนะครับนับถอยหลัง
ที่สุภาพบุรีอาชาว่าแล้วก็ได้ และตัวที่สามเป็นสุภากร แต่ว่าคะแนนรวมสะสมจะส่งผลให้เกิดกลายเป็นอันดับที่หนึ่งในเรื่องของเลดี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรอันเป็น ที่จะบันตู
นี่ครับคราวนี้เราพามาดูในส่วนของ grid walk ก่อนเลยนะครับ ซึ่ง Rookie Racing นะครับออกสตาร์ทเป็นลำดับที่สองนะครับนี่มาแล้วครับท่านประธาน โอ้โหเป็นไงนี่มาให้กำลังใจนักแข่งในทีมก่อนครับว่าเอ่อยังไงแบบไหนบ้างนะครับโอ้ตอนนี้มันจะชุลมุนชุลเกก่อนหน่อยนะครับโอ้อ้าวโอ้โอ้โอ้แหมมันมีป้าย วางหมดเลยนะครับสำหรับโอ้โห มาดูท่านประธาน อืม นะครับก็เป็นบรรยากาศในส่วนของตัว grid walk ก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีนักแข่งของอันนี้นักแข่งทีม rookie นี่มาหมดเลยนะครับจริงๆเขามีแข่งด้วยกันสามคัน นะครับ อ่ามาเสร็จจากรถท่านประธานนะครับเราก็มาดูในส่วนของอ่า grid walk ทีมอื่นกันบ้างนะครับก็จะมีรถหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสองประตูสี่ประตูมีรถค่อนข้างหลากนี่คือท่านประธานการจัดการแข่งขันนะครับอันนี้ก็จะเป็นทีม Wax One นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าภายใน grid start จะมีรถของทีมไหนกันบ้างนะครับนี่ อันนี้ของทีม Toyota Gazoo นะครับโอ้โห นี่ ทีมไหน Toyota Gazoo ครับ rookie นะครับอันนี้สตาร์ทเป็นอันดับที่หนึ่ง สองสามสี่ห้าครับคือจริงๆเขาจะแบ่ง ด้วยกัน หลายเกรดนะครับ ในส่วนของทีมแข่งขันนะครับจะแบ่งด้วยกันหลายหลายเรียกอะไรหลายตำแหน่งนะครับอันนี้คือเนี่ยต้นมนัสนะครับมอ อันนี้หนุ่มหล่อครับ มาความสามารถอันนี้คือทีม Toyota เช่นเดียวกันนะครับ โอ้อันนี้ทีม เอ่อเอมอเตอร์สปอร์ตนะครับอันนี้พี่วัวณัฐวุฒิเจริญสุขาวัฒนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งคนนะครับที่มากความสามารถเช่นเดียวกันแล้วเรามาดูกันว่าการแข่งขันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้เราพามาเดินดูทั่วๆครับ นี่จะมีอันนี้ ซี อาร์ แซด แล้วก็มีนะครับอันนี้จะเป็นตัวยาริสนะครับโอ้โห มีด้วยกันหลากหลายที่ รถแข่งนะครับ ทีมข้างหลังนี้ก็ rookie เช่นเดียวกันนะครับ ข้างหลังสุดนี้น่าจะได้รับความนิยม ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าจะเป็นตัวในส่วนของตัว Toyota Prius นะครับ ซึ่งเราได้เห็นภาพกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า Prius คันนี้นะครับนี่ นะครับ นี่ นะครับจะเป็นตัว Prius ที่ขับโดยคุณขจร นะครับเจรวนนท์ด้วยเห็นนะครับจะเป็นคนไทย คนเดียวนะครับในทีม rookie นะครับซึ่งก็ต้องผ่านการคัดตัวเช่นเดียวกันนะครับสำหรับ ท่านประธานขจรนะครับ สุดยอด นะครับโอ้โหอันนี้เราพามาดูแบบเร็วๆกันหน่อยนะครับมุมอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ นี่อันนี้เป็นตัว โอ้โหมีหลากหลายอ่ะมีหลากหลายรุ่นมีทั้งคนไทยมีทั้งชาวต่างชาตินะครับ ค่อนข้างให้ความสำคัญในการแข่งขันตัว Endurance อันนี้ใช้ มาสด้าสองนะครับใครอาจยังยังไม่เคยเห็น Mazda สองแข่งนี่ครับมีเช่นเดียวกันหนึ่งเดียวครับ คันนี้สวย นี่ อันนี้ก็จะเป็นทีมนี่ครับ Carbon Natural Fuel นะครับ เป็นไงทีมนี้สุดยอดนะครับ อันนี้ก็มีนะครับเห็น ธงไทยอันเดียวเลยนะครับ ชื่อคุณขจรเจียรวนนท์นะครับแล้วก็มีท่านประธานนะครับอีกโอ้โหท่านประธานขับสองคันเลย โอ้โห สุดยอดนะครับสำหรับ ทีมนี้นะครับ อ่าครับอันนี้ก็จะเป็น grid walk ทั้งหมดนะครับของงานแข่งขันตัว Super Endurance นะครับที่ เมืองไทยนะครับที่สนามช้าง International Circuit บุรีรัมย์นะครับ
คือ ญี่ปุ่นครับ ก็เป็นนักแข่งระดับ master หลายๆคนครับรวมถึงใน ซีรีส์ของ Japan Super จี ที แล้วก็ Super ไทคิว ด้วยครับ ขึ้นสนาม Endurance ของบ้านเราซึ่งก็ต้องบอกว่ามีมาเรื่อยๆเช่นนี้ครับมาทุกปี
はい、あのもう一つ質問させてください。えこれは昭夫さんの、まあ、身体的なその耐久性について伺いたいと思うんですが。
ครับอ่าก็ทางท่านประธานอากิโอโตโยดะนะครับเป็นมีอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ท่านก็ยังคล่องแคล่วอยู่นะครับและเมื่อตอนช่วงเช้าเห็นตอนท่านอ่าทดสอบแข่งรถนะครับก็ยังขับได้ดีเป็นอย่างดีนะครับขอตัดเข้าคำถามเลยก็คือว่าท่านมุ่งมั่นที่จะเป็นนักแข่งที่มีอายุมากที่สุดในโลกเพื่อที่จะได้ลงในหนังสือกินเนสเลยหรือเปล่าครับ
まず私の年をあの知っていてくれてあの感謝申し上げます。
ครับขอบคุณนะครับที่มาบอกให้ผมรู้ว่าผมอายุเท่าไหร่
あの決してギノスのギ、ギネスの記録を求めているのではなく、私は車が大好きですし、運転するのが大好きなんです。
ครับตัวผมไม่ได้มุ่งหวังที่จะมีชื่อในหนังสือ Guinness Book นะครับแต่ผมเป็นคนที่รักรถและก็ชอบที่จะขับขี่รถยนต์
えー、好きなことをやり続けることこそが若さを保ち、えー、元気でいられる、えー、私の秘策だというふうに思っています。
ครับแล้วก็ผมก็มีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าผมจะพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสนุกสนาน
えー、特に、えー、このタイはじめ、えー、アジアでのモータースポーツ、えー、に参加できること、えー、そのためには元気でいられなきゃいけない、えー、またいい車を作らなきゃいけない、えー、いい仲間がいなきゃいけない、えー、そんなことが私を元気にしてくれております。えー、何よりも、えー、ここタイのレースではいつも本当に多くの笑顔に支えられていると思います。ですからそんなのが元気の源ですので、えー、一日も長く、えー、大好きな運転を続けるようあの応援いただきたいというふうに思います。ということは記録作るためにあとにじゅうねん乗らなきゃいけない。
เลยถ้าผมจะแซงผมต้องขับอีกยี่สิบปีใช่ไหมครับ
頑張ります。
สู้ๆครับสู้ๆ
今回のレースの結果によりますね。
ขึ้นอยู่กับว่าแข่งแข่งครั้งนี้ได้ที่เท่าไหร่ครับ
応援してください。
ขอให้เชียร์ครับจะได้รถ
あの本当に日本の自動車、えー、会社を代表しまして、あの本当に、えー、ご心配をおかけしまして申し訳なかったとまず申し上げたいと思います。あの自動車というものがね、えー、世の中を非常に安全にかつその快適に、えー、走り続けるためには、やはりあのしっかりとした皆様から信頼をされるね、えー、仕事をしてこそ、あのこうして乗っていただけるもんだというふうに思っております。
ยนต์จะเป็นรถที่ปลอดภัยและก็สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ได้มันก็ต้องมาจากความไว้วางใจของผู้ใช้นะครับที่จะให้กับผู้ผลิตที่เป็นผู้พัฒนาและผลิตออกมา
そういう意味では、えー、ちょっと不安になってしまったというお客様も多々おられると思います。もうやってしまったことは取り返せませんけれども、えー、今後ダイハツはですね、あの一日も早く、えー、回復を取り戻すよう全社一丸となり、また、えー、親会社のトヨタとしても、えー、全面協力をしながら、えー、立ち直らせる準備をしてまいりますので、ひとたびちょっとあの動向を見守っていただいて、えーえー、ことをお願いをしたいと思います。
あのごがつの、あのタイの会見の際にも、あの、まあ、創業の精神として、あの死因をまあ究明して、まあ、あの再発防止に取り組むことが、あのトヨタそのものの、あの創業の精神だということをお話しされてましたけども、あのその考えはあの変わりないということでよろしいでしょうか。
えー、変わっておりませんけれども、やはりこのろっかげつかん、えー、第三者委員会の調査もございましたし、いろいろあの動きづらい点も多々あったかと思います。ですから、ここであの第三者委員会の結果も出ましたので、あの内容をよく、えー、ダイハツ側もよく精査する、えー、準備を整う、えー、その手助けをですね、えー、トヨタ自動車とでもしながら、あの本当に、えー、なんとか、えー、前を向いて、えー、自立できるよう、えー、応援をしていきたいなというふうに思っておりますけれども、ひとたびもう少しお時間をいただけないでしょうか。あのトップが一人、えー、何かを発言したからといって、えー、何十年の歴史のある会社のカルチャーというのはなかなか変えることは難しいと思います。えー、それでももっと多くの方が、えー、その商品を信じて、えー、安心快適な、えー、運転、えー、移動をしたいという方の、えー、信頼を取り戻すための、えー、時間と努力というのは大変かかると思いますけれども、えー、決して、えー、その、えー、滞りなくですね、えー、やってまいることを、えー、またそこに支援していくことを、えー、この場でお誓い申し上げたいというふうに思います。
คำถามต่อเนื่องนะครับว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับท่านก็ได้มีการแถลงข่าวขึ้นในประเทศไทยในตอนที่เกิดปัญหาครั้งแรกขึ้นแล้วก็ได้พูดว่าจะสร้างความไว้วางใจให้จะสร้างความไว้วางใจให้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งท่านยังไม่เปลี่ยนความคิดใช่ไหมครับซึ่งทางท่านประธานอากิโอโตโยดะก็บอกว่านับตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้เวลาหกเดือนได้ผ่านไปที่ผ่านมาเราพยายามจะเฝ้าจับตามองดูอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มอบหมายให้เป็น ให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่ทำการตรวจสอบสาเหตุนะครับซึ่งในครั้งนี้ก็ได้มีการจัดทำรายงานออกมาแล้วเราในฐานะบริษัทแม่ก็จะเข้าไปช่วยเหลือไดฮัตสึให้สามารถกลับมาทำธุรกิจได้อย่างเหมือนเดิมนะครับขอเวลาจากทุกท่านอีกสักหนึ่งครับนอกจากนี้เราอยากจะขอเรียนให้ทราบว่าใช่ว่าผมคนเดียวที่เป็นท็อปของบริษัทพูดขึ้นแล้ววัฒนธรรมของบริษัททุกบริษัทจะเปลี่ยนแปลงไปโดยในทันทีนะครับผมอยากจะขอใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อที่จะร่วมมือให้ความสนับสนุนและใช้ความพยายามในการที่จะสร้างความอุ่นใจความไว้วางใจเพื่อทำให้ทุกท่านสามารถที่จะขับขี่ได้อย่างปลอดภัยอย่างเสรีต่อไปได้อีกในอนาคตครับขอเวลาอีกสักครู่ครับ
えー、これから、えー、ドライバーを目指す人には、えー、車を好きになってください。運転を好きになってください。とまず申し上げたいと思います。
ครับอย่างแรกที่ผมอยากจะบอกกับคนที่อยากจะเป็นนักแข่งในอนาคตนะครับอย่างแรกก็คือคุณต้องรักรถและก็คุณต้องรักการขับรถ
えーそのためにもやっぱり運転をする以上はあのルールがあると思います。
นะครับแล้วการขับรถมันก็จะต้องมีการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์
えー何よりも安全、あの優先するのは安全な交通流を、えー作っている自分は一人のおその一員であるという認識は絶対に忘れないでほしいなというふうに思っています。
ครับจะต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่าในการขับรถนั้นเราจะต้องขับอย่างปลอดภัยเราจะสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
えー何よりも安全な環境の中に初めて楽しさ、えーというのが生まれると私は信じておりますので、えーそのふたつを、えーそういう、えーこれから、えー運転を目指す人には申し上げたいというふうに思います。
ครับเพราะว่าถ้ามีความปลอดภัยแล้วคุณจะสนุกสนานกับการแข่งรถขับรถของคุณเพราะฉะนั้นสองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้ให้กับนักแข่งหน้าใหม่ครับ
โกไลค์ไปที่ชอบ